สวัสดีครับ มีรถสวยๆมาเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota altis CNG นะฮะ ใช้ได้ สอง ระบบ รถปี สองพันสิบ นะครับ เกียร์ธรรมดา รถนั้นใช้อีกหนึ่งคันนะครับ พร้อมรายละเอียดดังนี้
Toyota Altis นะครับปีสองพันสิบ
อ่าครับผม
อ่า สภาพหน้าหน้านี่ทำสีมาหนึ่งชิ้นนะครับ
โดยรวมสวย อ่า
คือกันชนหน้าพลาสติกตัวนี้เลย
ด้านหน้า
แล้วก็นอกนั้นเดิมทั้งหมดครับ เดิมทั้งหมดเลยอ่า สีสวยสีเทานะครับ เป็นสีเทาสวย เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง รถน่าใช้ครับ โครงสร้างเดิมหมดเลย เป็นเกียร์ธรรมดา
body สวย
เกียร์ธรรมดา
body สวยครับ body สวย
ครับ
ตามสภาพครับ เป็นรอยครูดบ้างนิดหน่อยๆนะฮะ
อ่า
ซี เอ็น จี ใช้งานได้ปกติ น้ำมันใช้งานปกตินะครับ
ซี เอ็นจีโรงงานใช่ครับ ใช้สองระบบ มีกล้องถอยหลัง
ความร้อนปกติ
ความร้อนปกติครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเพิ่งเปลี่ยนแผงคอยเย็นมานะครับ
อ่า เปลี่ยนแผงคอยเย็นมานะครับ
เพิ่งเปลี่ยนคอยคอยเย็นมา
ซื้อไปใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ คนที่ชอบเกียร์ธรรมดาดูแลรักษาง่าย
อ่า มีโดน มีโดนมาบ้างนะครับ
มีมีริ้วรอยตรงนี้นิดนึงครับประตูหลังอ่า
อ่าครับผม
เป็นการใช้งานมา
เราไม่หมกนะครับเราก็บอก
ครับ
อ่า ตรงนี้นิดนึง อ่า รถภาษียังไม่ขาดนะฮะ
ภาษีปีหกแปดครับผม อ่าใกล้ละใกล้ละอ่าวันนี้พอดีเลยภาษี
อ่ารถใช้แก๊ส รถใช้แก๊สซี เอ็น จี เอาวันนี้นี่หว่า
อ่า วันที่สิบแปดกุมภาเนี่ย
ไม่ยากครับ ตามสภาพ
อ่า
กันชนหน้า หนึ่งชิ้นนะครับ สีไม่ตรงนะฮะ
โครงสร้างโดยรวมนี่เดิมนะครับ มีพลาสติกกันชนหน้าเนี่ยทำสีมานิดชิ้นหนึ่ง
อ่ะเรามาดู
เครื่อง หนึ่งจุดหกเกียร์ธรรมดาซี
เครื่องพันหกนะฮะเกียร์ธรรมดาอ่ะมาดูข้างในกันนะครับ
เอ็นจีโรงงาน
อ่า อืม สวยครับ
เบาะสวยงามครับ เป็นเบาะหนังอ่าเบาะหนังเดิม
สวยงามบู้เบาะสวยงามเบาะไม่ขาดเลยนะ อ่า เกียร์ธรรมดานะครับคอนโซลสวยนะฮะ เบาะสวยมาก
เครื่องเสียงใช้ได้เลย
เดี๋ยวไปถ่ายด้านนู้น นี่มีของ
มีของเอาไปถ่ายด้านนู้น
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร รถใช้งาน อ่า เบาะสวยครับ เบาะสวยมาก แอร์เย็นนะครับ เปลี่ยนคอยเย็นมาแล้วครับ เปลี่ยนมาแล้ว เย็นฉ่ำ
ล่างล่างเลยอยู่ล่างกันนี่
ดูรถได้ที่รามอินทรานะครับ หรือลำลูกกานะครับ ฝั่งนี้ได้ เครื่องเสียงดีครับ เจ บี ซี เกียร์ธรรมดานะครับ ใครชอบก็จัดได้เลยนะ ไม่แพงครับ ราคาเดี๋ยวจะลงไว้ด้านล่างนะครับ ไม่แพงครับ ราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ ใต้คลิป อ่า มาดูห้องเครื่องกันครับ
ภายในสะอาดครับ ภายในสะอาดเครื่องยนต์สุขภาพดีเกียร์ไม่มีหอน
ไม้ดึง ดึงฝากระโปรงหน้าหน่อย
อ่าเดี๋ยวจะเปิด
มีกันชนหน้านะครับ โดนมาหน่อย
เก็บสีให้แล้ว
ชอบก็มาจัด อ่า
เสียงจะต่างกันหน่อยดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ
เครื่องพันหกนะครับ ไม่แพงนะ เดี๋ยวราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ พ่อค้าพ่อขายจัดได้เลยนะครับ โทรมาคุยครับ ยิงกลางมาได้เลย อยากขายครับ อยากขาย
บอกเบอร์โทรไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไว้ด้านล่างก็ได้พี่ ไม่เป็นไร
โอเค
ทั้งราคาแหละ บอกไว้กันนะ หรือว่าไปที่ลำลูกกา หรือรามอินทรานะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก กดติดตามไว้นะครับ เสียงเงียบครับ เงียบ ใช้งานปกตินะ
เครื่องยนต์นิ่งครับ
ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับ
อัตราการเร่งดี แอร์หนาว แอร์หนาวตอนนี้เปลี่ยน
แอร์เย็นเจี๊ยบ
อ่า เปลี่ยนคอยเย็นมาใหม่
โดยรวมสวยครับ รถสวย เอ่อ
คันเกียร์ไม่มีหลวมครับ เข้าเกียร์สะดวกเข้าเกียร์ง่าย
ง่ายใช่ไหม
อ่า เกียร์ไม่มีหอนเลย อัตราเร่งก็ดี ที่สำคัญคือประหยัดด้วย ซี เอ็น จี ครับ
ซี เอ็น จี
อ่า ซี เอ็น จี ประหยัดมาก กิโลละไม่ถึงสองบาท
โอเค
บาทกว่าๆ
โอเค เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ